สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กันที่มหาวิทยาลัยนะคะ Kingston University อีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอ่อเข้าไปประชุมกันนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังรอเพื่อนฉี่อยู่นะ นางฉี่อยู่ในห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวนางก็ออกมาละ อยากจะบอกว่า เดี๋ยวต้อง present งานแล้ว This Vanessa from Australia, Vanessa. Let it go. How much? Thank you.
With caution, put your headphones on. Should be all right. Better?
Oh my god.
Doors closing.
พอดีมาถึงบ้านปุ๊บนะคะ ก็ไปรษณีย์มาส่งของนี่ เดี๋ยวจะให้ดูว่าข้างในมีอะไรแบบว่าดีใจมากๆ ดีใจสุดๆนะคะ แบบว่า คือเพิ่งได้นี่มานะคะ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันว่ามันคืออะไร ฉันรู้สึกว่าฉันมีความสุขมากที่สุดเลยนะคะ วันนี้ที่ได้ของสิ่งนี้มา อยากจะบอกว่านะคะ เป็นหนังสือเก่า ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะคะ ตีพิมพ์ขึ้นในปีคริสต์ศักราชหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเก้า นะคะ ก็อยู่ในช่วงของสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ ตรงกับรัชสมัยของพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ท้ายสระหรือว่าสมเด็จพระสันเพชรที่เก้านะคะ เกือบสามร้อยปีเนี่ยแหละนะคะ ฉันถือว่าสภาพถือว่าดีมากเลยนะ กลิ่นเหมือนกลิ่นขอนไม้เก่าๆอะค่ะ เก็บก่อนนะคะ หนึ่งกล่องนี้ไม่ได้ซื้อแต่ว่ามีคนส่งมาให้นะคะ ซึ่งดูพร้อมกันว่ามันคืออะไร อ๋อ มันคือที่หนีบผมค่ะ เห็นไหมเอ่ย ที่คุณเห็นเห็นกันน่ะ ไอ้พวกที่หนีบผมนะคะ รุ่นสมัยก่อนนะนะคะ ที่ผมเป็น curve curve อย่างเงี้ยรุ่น Victorian Edwardian นะคะ ที่เขาทำผมกันในรุ่นก่อนๆ หรือว่ารุ่นของเอ่อ Art Deco นะคะ ที่ไอ้ผมลอนเปียกลอนแห้งลอนต่างๆ เนี่ย เขาก็ใช้แบบนี้กันเลยค่ะ อันนี้เลยค่ะ นะคะ เป็นที่ทำผมรุ่นโบราณนะ ซึ่งเขาก็จะเอาไอ้ตัวเนี้ยไปทำให้ร้อนนะคะ ไปเผาให้มันร้อน แล้วก็หนีบไปที่ผมนะ อันนี้ก็เป็นม้วนผมอีกเหมือนกันนะคะ ไม่รู้ทำมีท่าไหน เพราะเขาทำเขาส่วนใหญ่คนเขารู้กันว่าฉันชอบของเก่าอะไรอย่างเนี้ยบางคนเขาก็ส่งมาให้ แต่ว่าฉันจะไม่ค่อยซื้อของพวกนี้หรอก ไม่ที่ฉันจะชอบซื้อมากที่สุดฉันชอบซื้อหนังสือแล้วก็เหรียญนะคะ แต่ว่าไอ้พวกของกระจุกกระจิกอย่างเนี้ยบางทีเขาก็ส่งมาให้นะคะ อย่างอย่างแชมไปได้ถ้วยเก่ามาถ้วยหนึ่งอย่างเนี้ย ก็ไปดูที่ร้านแล้วเสร็จแล้วทีนี้คือมีคนก็ให้เหมือนกันส่วนใหญ่ก็จะได้มานะคะ อันนี้เขาเรียกว่า punch bowl นะคะ ก็เป็นถ้วยเนี่ยแหละ สังเกตนะคะว่าเป็นถ้วยถ้วยเหมือนว่าถ้วยจีนอะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นถ้วยที่ทำในอังกฤษนะคะ คาดว่าจะทำที่แถวลิเวอร์พูลนะคะ ก็นะเขาเรียกว่า punch ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า punch bowl นะคะ แต่ว่าเป็นของที่อังกฤษนะคะทำลอกเลียนแบบจีนนะ ในปีคริสต์ศักราชหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ punch bowl นะคะ ของ English punch bowl คุณจะเห็นนะคะ ลายลายเนี่ย ลายจีนเนี่ยนะคะว่ามันเหมือนกับว่าเด็กวาดอะของก๊อปมันเหมือนกับของก๊อปปี้อะนะคะ จากแบบว่ามันไม่ใช่ช่างฝีมือจีนนะคะ มันเหมือนกับคนวาดไม่เป็นแล้วแบบว่าพยายามลอกเลียนแบบวาดนะคะอ่ะเขาก็จะมีเทคนิคของเขานี่ให้เห็นการแต้ม ส่วนนะ เรารู้ได้ไงว่าเป็นของอังกฤษทำนะคะ ให้ดูที่ดูที่ตูดเนี่ย ตูดมันเนี่ย มันก็จะไม่เหมือนกับของที่ทำจีนนะคะ ถ้าเป็นภาษาอย่างเป็นทางการเลยนะคะคำว่า antique ก็คือของเก่านะคะ รวมทั้ง antique furniture antique jewelry antique books antique สารพัดนะคะ antique ก็คือของเก่า แต่ว่าจำเป็นที่จะต้องกับการที่นะคะจะได้ชื่อว่า antique นั้น ก็คือจำเป็นที่จะต้องมีอายุ หนึ่งร้อย ปีขึ้นไปนะคะ เพราะว่าตามหลักของ antique เนี่ยในอังกฤษนะคะ คือไม่จำเป็นต้องเสียภาษีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ถือว่าเป็นคลิปยาวนะค่อนข้างยาวนะคะ เมื่อเช้าพาคุณพาเพื่อนๆนะ ไปมหาลัยกับแชมนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้แชมจะพาเพื่อนๆไปกันที่ Wallace Collection นะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปกันนะคะที่ Wallace Collection ค่ะ Collection นะคะ อันนี้ Rococo นะคะ รวมถึงนาฬิกานี้ด้วย Excuse me, can I have selfie with you? You look fabulous.
All right, okay, yeah, thanks.
What kind of colours do you like?
Oh, what is a weird one? I like something weird.
Well, they're all kind of weird.
<laughs>
There's this one, pink raffia with bumblebees, which will go, you've got the nice yellow in your neckline already. Or gold eyebrow. We've got a kabuki.
Yeah, kabuki.
<laughs>
<laughs>
I think you're genius.
Come on through.
So we're gonna go in here. So
Hi, darling. Um, first of all, I'll get you standing.
do I have to leave it?
You can put your bag on this chair. And then I'll get you to stand on the table area. Into the light. That's great. There you go. Great. I just get you to push the glasses further up your nose for me.
What else is happening?
That's it, great.
It's like
Amazing.
yeah.
Amazing. Oh, darling, you've done this before. I'm going to come in quite tight now, so if I get you to, can you hold one side and just lift the little, yeah, but just so that it's right on your eyelid like that. But if you can focus on this side, yeah, that's great. Hold that for me. Great, and eyes to me. Beautiful. Thank you.
I'm just going to Instagram you now.
Shall I get you to
Turn to the right a bit.
Thank you.
There you go.
เราจะส่งทุกคนเข้านอนกันแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะสำหรับวันนี้พาเพื่อนๆไปเที่ยวกันมานะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะว่าฉันจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวไหนเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ แชมลาแล้วค่ะ ส่งทุกคนเข้านอนนะคะ Good night บ๊ายบาย